ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Mu7 3.0 คันนี้เป็นปี 2007 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 cc เกียร์ธรรมดา รถบ้านบอดี้สวยสีดำมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน รถมี remap หลังถนนคลัตช์ทองแดงมาครับ เทอร์โบ F55 ฝาหน้า G Lady อินเตอร์ 1 ชุด ล้อแม็กขอบ 18 น่าจะเป็นของ CE 28 นะครับ ขายเงินสดครับ เจ้าของระบุไว้ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ